ครับก็สวัสดีครับ FC เซียนนกเขา ทุกท่านครับผม วันนี้ก็ออกมาซ้อมนกนะครับผม มาซ้อมนกเล่นครับผมตอนเย็นๆครับ ช่วง 4:30ครับผม ออกมาแถวหัวนาครับผม หัวนาแถวบ้านครับ ก็มาลองเพนียดด้วยนะครับผม ก็กำลังหา ต้นไทรพอดีนะครับกำลัง หาต้นไทรครับผม ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ถ่ายคลิป ครั้งแรกที่ถ่ายคลิปนะครับผมถ่ายคลิปต่อนก ก็ส่วนมากก็ช่องนี้ก็จะ ลงแต่รีวิวเพนียดนะครับ ก็วันนี้ก็ลองถ่ายดู ลองถ่ายเล่นดูครับผมก็ถ่ายคลิปไม่ค่อยเก่งนะครับ เดี๋ยวจะทำอีกช่องหนึ่งอยู่นะครับ ช่องไปต่อนกไป เดินป่าอะไรอย่างนี้ครับผมก็ เดี๋ยวว่าจะทำอยู่นะครับอีกช่อง นี้ก็จะลงรีวิวแต่เพนียด อีกช่องก็ ออกต่อนก รีวิว การใช้เพนียด ไปทดสอบเพนียดอะไรอย่างนี้นะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยว อีกไม่นานครับผมเดี๋ยวจะเปิดช่องอยู่นะครับ ช่องการไปทดสอบเพนียดอะไรนะครับ ก็ช่องนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ก็เห็นต้นไม้แล้วครับผม น่าจะต้นนี้นะครับ ค่ำแล้วนะครับ 4:30 ประมาณ 4:30มาก็ ใส่แป๊บเดียว ลองดูนะครับผม ก็ ขออนุญาตขึ้น สักแป๊บนะครับ อยากขึ้นต้นไม้สักแป๊บนะครับผม ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับผม อาจจะมี นกป่าเข้ามาร่วมไหม ก็ค่ำแล้วครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงตรงพอดีนะครับ ก็ ใส่เล่นก็ประมาณ30 นาที ครับผม ต้นใส่ ก็ มาลองเพนียดใหม่ครับผมเผื่อมีตัว มาเข้าร่วมก็เอานกมาซ้อมด้วย ก็ลองดูครับผมลองทำคลิปดู ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องนี้แล้วก็จะ ทำอีกช่องหนึ่งอยู่นะครับ ก็ช่องหนึ่งก็จะเป็น เอาเพนียดไปทดสอบอะไรอย่างเงี้ย ครับผมส่วนช่องนี้ก็จะรีวิวเพนียดนะครับ ก็ลองทำ คลิปต่อนกลองดูครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ทั้งเซียนเก่าเซียนใหม่ครับผม ก็ท่านได้สั่งเพนียดก็รอนิดนึงครับผมช่วงนี้ผม ไป หาควันอยู่ ค่อยว่างเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวลุ้นนก ต่อครับผม ครับนกก็มาเข้าร่วมแล้วนะครับผม เนี่ยผมใส่ต้นนี้ครับ นะครับ นก ก็เข้าร่วมแล้วครับแต่จับยอดครับผม ไม่รู้จะลงไหมครับ รอลุ้นครับรอลุ้น ก็มีลุ้นครับผม ครับขอนค่ำครับผม ก็มีลุ้น ก็กำลังเถียงกันอยู่ครับ ครับ กำลังเถียงกันอยู่เลยครับผม ก็ไม่ได้อยู่ไกลครับอยู่ประมาณ 80-90 เมตรครับผม นี่ ก็ลุ้นต่อไปครับผม ก็นกป่ายังไม่ยอมลงเลยนะครับผม อยู่บนยอดครับผมใส่ต้นนี้ ต้นตรงกลางนี้ครับผม ไม่ยอมลงครับนกป่า ก็ยังเถียงกันยาวเลยครับ ครับก็ นั่งลุ้นต่อไปครับผม ก็เวลาก็จะหมดแล้วนะครับ ตะวันคอยเต็มทีแล้ว ครับผมเถื่อหมานครับ เผื่อมีหมานครับวันนี้ ครับผมก็สวัสดีอีกรอบนะครับ ก็ นกป่ามาใกล้ครับผมขันอยู่ต้นนี้ครับ ต้นประดู่ใหญ่ต้นนี้ครับ มันไม่ยอมไปต้น ที่นกต่ออยู่เลยครับ อีกหนึ่งตัว ก็อีกหนึ่งตัวอยู่ ยอดเลยนะครับผม เข้าร่วมกับนกต่อนะครับ ตัวนี้เสียงเล็กครับ ตัวนี้เสียงเล็กครับ โอ้โหบินมานี่แล้ว ปลายไผ่ครับผม ก็ตัวเสียงเล็กนี่เพาะอยู่นะครับผม ก็แถวนี้ก็ มีคนเล่นเยอะครับผม ต้นไหนก็มีค้อนครับผม ไม่ต้องแต่งยากเลยครับ มาก็ใส่ค้อน แต่งไว้ให้เลยครับผม นกเหนียวครับ แถวเหนียวครับผม แถวอีสานเหนียวครับผม นกกระปูดเลยครับโอ้มีนกกระปูดด้วยครับ ลูกนกกระปูดครับผม อยู่พุ่มเล็กๆตรงหน้านี้ครับ ก็เถียงกันครับผมไม่ยอมลงเลยครับนกป่า ก็ต่างซ้อมไปด้วยนะครับ มันลงยากครับผม นกแถวผมไม่เหมือนนก ที่อื่นนะครับแถวอีสานเหนียวครับผม แถวผมอยู่เหนียวเหนียว ก็จะค่ำแล้วครับ ก็จะ6 โมงเย็นแล้วนะครับผม ก็อีกหน่อยก็ไปเอานกครับผม ก็เดี๋ยวครับ เดี๋ยวลุ้นต่อไปครับ นี่ครับฟังเสียงครับ เสียงเล็กนะครับ มันมีกอไผ่สองกอนะครับ มันคันอยู่อีกกอหนึ่งครับ ข้างๆกันนะครับผม เดี๋ยวลุ้นต่อไปครับผม ก็อีกหน่อยแล้วก็จะไปเอานกแล้วครับ ครับก็ เวลาก็6 โมงเย็นพอดีครับผม ไปแล้วครับ ก็ได้เวลาเอา นกลงแล้วครับผม ไม่ยอมลงครับนกป่าก็ยังสู้กันอยู่ฮั่นแหละ อยู่บนยอดไม้ครับผม ไม่ยอมลงครับผม ผมใส่ระหว่างกลางต้นนะครับ เอายังไงข้ามไปแล้วครับผมเสียงเล็ก ไปแล้ว รู้พะเนียดแล้วครับ แถวนี้มัน เหนียว เอา นกใหม่มาหัดในรายการเลย เพราะว่ามันไม่ยอมลงไม่ยอมเหยียบ เถียงอยู่ข้างนอกนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับมา ออกป่าเล่นครับผมก็ไม่ค่อยไปต่อเท่าไหร่นะครับผม ก็ ไม่ค่อยได้ไปต่อเท่าไหร่ นานๆไปทีครับผม มาเอานกลง เพราะว่าโทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีนะครับกล้องไม่มีเหมือนเขา โทรศัพท์ก็ถ่ายไม่ได้นานครับ ถ่ายก็ ถ่ายไม่ค่อยได้นานเท่าไหร่ครับเพราะว่ามัน ความจำเต็มเร็วครับ เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปต่อนกเท่าไหร่ ไปแล้วครับก็ไม่เหยียบนะครับผม มา อยู่ข้างๆ ไม่ยอมเหยียบเลยครับ ก็ยังอยู่ท่าเดิมครับผม ครับ ก็ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเอานกนะครับผม